สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีเวลาว่างช่วงเช้าก็เลยพามาดูกิจกรรมใหม่ ก็วันนี้ไม่ได้ปลูกฝรั่งครับ วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ผักสลัด เพราะว่าฤดูหนาว เข้าฤดูหนาวแล้วก็ เราก็ทำพืชอายุสั้นหมุนเวียนอายุสั้นไปจำหน่าย คู่กับฝรั่งของผมก็จะเน้นไปทางผักสลัดครับ ก็ อันนี้ให้ดูก่อน นี่ครับ ก็มีตัดขายไปบ้างแล้วก็มีครับ เตรียมลงปลูกใหม่อีกก็มี ผมมีทั้งแบบ หว่านในถาด หว่านในแปลง แล้วก็เพาะในถาดแล้วก็เอามาลงอีกทีหนึ่ง ช่วงเวลามันเร่งรีบไม่ทันกับไปเพาะในถาดไม่ทันก็ต้องหว่านในแปลงครับ แล้วก็ ค่อยมาถอนเอา ต้นที่มันแน่นออกแต่ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ว่าทำไงได้ครับต้องใช้ ความรวดเร็ว เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงฤดูหนาว ก็ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะครับ ก็เป็น ของที่ขายได้อะคือคนชอบซื้อไปทานกันพวกผักสลัด แต่ผมก็ไม่ได้มีผักสลัดอย่างเดียวครับ อันนี้ชุดนี้มีผักสลัดผักบุ้ง แล้วก็ หอมต้นหอมเราเนี่ยหอมแบ่ง แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็ที่หว่านไปก็จะมีอะไรกะหล่ำปม แต่กะหล่ำปมเพาะอยู่ในถาดอยู่ ก็เป็น ผักที่ปลูกง่ายครับ อีกอย่างไม่ค่อยมีโรคแมลงคือไม่มีเลยนะ ถ้าเอากันจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมปลูกมาเนี่ยหรือถามคนที่เขาปลูกกันมาเขาก็จะรู้กันดีว่าผักสลัดนี่โรคและแมลงไม่มี จะมีอย่างเดียวก็คือรดน้ำมากไป เน่ารากเน่า แต่ก็ <laughs> มันไม่ได้เป็นหลายต้นแล้วครับเป็นนิดๆหน่อยๆไปเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ว่า มีอะไรบ้าง เนี่ยอย่างเงี้ยฮะผักกาดขาวแต่นี่เป็นขาวเขาเรียกผักกาดขาวน้อยฮะ ก็ เอาไว้กินแก้มกับส้มตำเป็นผักเคียง กรอบหวานครับอันนี้ก็เป็นผักบ้านเราครับอันนี้ แล้วก็ชุด สุดท้ายอันนี้ก็เป็น ผักสลัด เพราะว่าชุดก่อนหน้าไปแล้วเหลือแต่ชุดนี้ ก็จะมี อันนี้เป็น green oak ครับเนี่ย green oak ผมจะมี green oak red oak butterhead green cos red cos red bow green bow แล้วก็ Finley หลายอย่างครับ หลายอย่างอยู่พอสมควร ก็เอาที่เขา นิยม บริโภคแล้วก็เป็นที่รู้จักกันก็จะขายง่ายหน่อย แล้วก็มีอย่าง radish แต่ว่า หมดไปแล้ว ก็ เป็นหัวเหมือนไชเท้าครับ หัวแดงๆก็ อันนี้ก็ปลูกง่ายครับ ใช้เวลา 20 กว่าวัน ก็ได้แล้ว นะฮะแล้วก็มีผักชีผักบุ้งเงี้ยปลูกไป คืออะไรที่มันคนเขาใช้ เป็นกิจวัตรประจำวันหรือแบบ ของในครัวอย่างเงี้ยคือต้องใช้หอมผักชีอย่างเงี้ยต้องมีก็เราก็ปลูกติดไว้ครับเพราะเราขายเอง ก็บางทีมีแต่ ฝรั่งอย่างเดียวมันก็น้อยไปก็ต้องเอาอย่างอื่นเสริม และอีกอย่างหนึ่งก็ ช่วงฝนพายุฝนที่ผ่านมาก็ ของผมเสียหายไปเยอะครับฝรั่ง แล้วก็ไอ้ที่ติดลูกติดอะไรก็เสียหายไป เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหา อะไรช่วย ก็มีผักสลัดนี่แหละครับ แต่ว่าอยากแนะนำ ให้ เพื่อนๆที่ดู คลิปหรือทำอาชีพเดียวกับผมเนี่ย คือขายเองตลาดนัดอย่างเงี้ย <coughs> ตามตลาดนัด ก็อยากแนะนำให้ทำเพราะว่า เราไปขายคู่กันเนี่ยมันได้ราคาดี ก็ ไปผมเอาไปวันหนึ่ง 10-20 โลก็หมดครับคราวนี้เราก็ขายได้ครับและขายง่ายขายง่ายจริงๆเลยผักสลัดนี่ เราก็ ใครมีฝีมือหน่อย ทำสลัดโลเพื่อสุขภาพหรือสลัดโลที่เขาขายกันอย่างเงี้ยมันก็ ดีครับเพราะว่าหนึ่งผักสลัดมันไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย การทำเอาไปทำอาหารก็กินปลอดภัยครับก็แนะนำ ส่วน การปลูกไม่ยุ่งยากครับที่ไหนก็ปลูกได้ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าบ้านผมหนาวปลูกได้หน้าร้อนก็ปลูกได้หน้าอื่นก็ปลูกได้แต่เพียงแต่ว่าหน้าร้อนมันจะมีปัญหา เรื่อง ใบ ถ้าเราให้น้ำสม่ำเสมอมันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราหน้าร้อนเนี่ยเราให้น้ำไม่สม่ำเสมอเนี่ยใบมันจะเฉาพอใบเฉาแล้ว มันก็เรียกว่าไงอะ ผักมันขาดน้ำมันก็จะขม เวลาไปกินคนก็จะไม่ชอบเพราะฉะนั้นปลูกผักสลัดต้องน้ำถึงคือ อย่าให้แห้งเลยครับแปลงก็รดน้ำไปเรื่อยๆก็จะดีรสชาติก็จะไม่ขม แล้วก็ เพาะไม่ยุ่งยากซื้อถาดเพาะมาถาดละ10 กว่าบาท แล้วก็พีทมอสวัสดุปลูกพีทมอสก็ถ้าคนทำเยอะก็ซื้อเป็นกระสอบเลยครับ ก็ ประมาณ200กว่าบาท200กว่าบาท แล้วก็ หลุมละ2 เม็ดเราก็หยอดไป1ห่อเนี่ยเมล็ดพันธุ์ ในบ้านเรามันก็ถุงละห่อละ25 บาทมันก็หยอดได้ตั้ง2 ถาด2 ถาดก็210 ต้น ขายต้นละ10 บาทกระถางละพันแล้วครับมันก็ ถือว่าโอเคอะถ้าถามผมนะเพียงแต่ว่าบางคน ว่าแพงไหมไม่แพงหรอกครับเพราะว่า มันต้นทุนการดูแล40 กว่าวันเนี่ยตั้งแต่เพาะเริ่มเพาะวัสดุปลูกอะไรต่างๆนานาเงี้ยมันก็มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นก็ถือว่าราคาเป็นพอกินได้ ก็ อยากแนะนำให้เพื่อนๆที่มีที่ว่างๆ แต่ว่าแสงแดดต้องส่องถึงทั้งเช้าและบ่ายนะครับแล้วก็ปลูก ใช้เวลา43 วัน 42 43 วันไม่เกิน ก็ค่อยๆตัดขายได้ครับแต่ว่าอย่าพยายามอย่าให้มันแก่ถ้ามันแก่มันก็จะขมเหมือนกัน มีแค่นั้นแหละครับผักสลัด มาเดี๋ยวผมพาไปดูก็จะมีแปลกๆครับปลูก มี อะไรนะกวางตุ้งเบบี้กวางตุ้งอย่างเงี้ยฮะมันเป็นก้านขาว อันนี้ก็ ขายได้แล้วก็ ไม่ค่อยมี เนี่ย ของผมอันนี้คือไม่ได้เพาะลงถาดเพาะฮะมันก็จะเนี่ย ก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น โน เป็น green cos มั้ง อันนี้ green cos มี green cos มี Rocket ของผม Rocket ก็เม็ดเล็กมาก เนี่ยน่าจะเป็น Rocket อันนี้ ต้องดู เพราะว่าอันนี้มันเพาะไม่ทันจริงๆมันต้องหว่านลงแปลงเลย ก็เนี่ยฮะ ได้ประมาณผมทำอยู่ประมาณน่าจะไร่หนึ่งอะ เฉพาะผักอย่างเดียว มันก็ได้ครับเพราะว่าออกขายทุกวันมันก็เอาไปขายได้ทุกวัน เราก็ไม่ได้ไปซื้อเขามันก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมาย ก็ไปขายเมื่อวานก็ โอเคครับขายดีเพราะว่าลูกค้า วันหยุด มาจาก กรุงเทพกัน พอเดินตลาดกันเยอะมากครับก็ขายดีเมื่อวาน ก็ แนะนำเพื่อนๆครับสนใจก็ลองทำดูแล้วก็ลองไปขายดูครับขายที่ทำงาน ขายตลาดใครมีเวลาว่างออกตลาดเหมือนผมก็ไปขายที่ตลาด ก็จะได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้ทำให้ได้แล้วก็ไปลองทำอย่างผมว่าไปขายอย่างผมว่าดูที่มันได้รายได้ดีจริงไหม ก็เป็นส่วนเสริมไปครับกับฝรั่ง อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากส่วนฝรั่งก็ ตอนนี้ก็แซมไปต้นที่ตายไปก็แซมไปเพราะว่าเสียหายไปเยอะพอสมควร ก็ ต้องใช้เวลาฟื้นฟูอีกพักใหญ่คนถามหากิ่งพันธุ์ ฝรั่งก็มีแต่กิมจูครับที่มีส่วนซุยมี่ยังครับยังไม่มีช่วงนี้เพราะว่าเข้าหน้าหนาวถึงตอนได้รากก็ออกช้าหรือไม่ออกเลยเพราะอากาศบ้านผมเย็นค่อนข้างเย็นจัด ก็ ติดตาม ชมผลงานกันเรื่อยๆครับก็ ทีละนิดทีละหน่อยลงให้ดูไปเรื่อยๆ ชอบใจ บ้างไม่ชอบใจบ้างก็ <laughs> ดูกันไปครับบางทีเสียงเบานิดเบาหน่อยก็ พยายามปรับปรุงแต่ว่าเดี๋ยวจะหาอุปกรณ์ช่วยแล้วเพราะว่าให้ลูกชายช่วยดู ไมค์ YouTube ทำ YouTube ช่อง YouTube ก็จะได้คุยกันชัดๆฟังกันชัดๆเนี่ยฮะชมบรรยากาศ ที่ไร่ นี่ฮะ ข้างหลังนี่มันจะรกหน่อยเพราะว่าตอนนั้น ฝนตก ต้องปล่อยหญ้าไว้ครับเพราะของผมมันเป็นที่ลาดชันถ้าเราไม่มีหญ้าคลุมพื้นดินเลยน้ำมันพัดหน้าดินไปเสียหาย แล้วก็หน้าดินหายไปหายไปหายไปเรื่อยมันก็จะลงไปเป็นหลุมเป็นบ่อกัน ก็ต้องปล่อยไว้เดี๋ยวพอหน้าแล้งก็ค่อยจัดการ นี่ฮะบรรยากาศรอบๆอากาศดี วิวสวยครับ แล้วก็ ทำผักปลูกผักไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ยังไงฝากกดติดตาม ช่อง กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจครับจะได้มี กำลังใจมาทำคลิป ลงให้ชมเรื่อยๆเพราะว่าถ้าว่างอยากขายของก็ จะมาทำคลิปให้ชมกันครับ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ